สวัสดีครับเพื่อนๆและผู้ติดตาม วันนี้ผมจะพามาดู เด่นสองตัวมาหน่วยสิบใต้ นะครับ นี่ฮะที่ผมวงกลมไว้นี่เลยนะครับมาตามนี้เลย นะครับมาตามนี้เลย นะครับ นี่ฮะ พอมาถึงงวดนี้ ผิดเลยนะครับ ตัวเลขให้ให้ให้มาที่ห้าสามตัวเลขออกที่ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ เก้าหกตัวเลขออกที่สามสองผิดนะฮะผิด นะฮะ ผิดแล้วเขาก็มาเดินต่ออีกเดินต่ออีกสามงวดแล้วมางวดที่ผ่านมางวดที่แล้วนี้ นะฮะตัวเลขให้มาที่หกสอง ตัวเลขออก ห้าหนึ่งผิด ผิดอีกนะครับ แล้วก็งวดนี้ก็มาแล้วนะครับ งวดนี้มาแล้ว ดูที่ว่าจะมาตามที่หนังสือนี้ให้หรือเปล่านะฮะ แต่ก็ เป็นเรื่องธรรมดานะครับที่เขาจะเข้าเข้ามาแล้วก็มาผิด นะฮะแต่งวดที่ผ่านมาเนี่ย เนื่องจาก อ่าตัวเลขออกออกผิดวัน ออกผิดวันส่วนมากน้อยมากที่จะถูกนะฮะ นะฮะแต่งวดที่จะถึงนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ออกวันที่สิบเจ็ด นะครับ นะฮะ ดูที่ว่าจะมาตามนี้หรือเปล่านะครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ